หลายเติบอยู่พี่น้อง ครับ เป็นตะแกงแซ่บนะพี่น้องเนาะอ่อนๆนี่ครับเนาะ สวัสดีครับมื้อนี้พ้อกัน อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง มื้อนี้มาหาหน่อไม้ แตกหนองพี่น้อง ครับ บรรยากาศไอ้ เถียงนาพี่น้อง ครับ เอามาหาหน่อไม้อั่น แตกแหนงอ่อนนะครับพี่น้อง อยู่นาเก่าพี่น้องครับมื้อนี้ครับ ครับ รอทงไฮ่ทงนาครับ ไอ้เบิ่งไอ้ กอหน่อไม้พี่น้องนะครับ หาหน่อไม้แตกแหนงกันพี่น้องไอ้ กอนี่พี่น้อง ข้างหน้าเลยพี่น้องข้างหน้ามี ร่องน้ำครับ ต้องพี่น้อง หน่อไม้แตกแหนงไหมครับ ต้นหอมงามพี่น้อง นี่ครับ ต้องพี่น้องโอ้ เอาไปต้มเอาไปแกงนะพี่น้องเนาะที่ หน้านี่แซ่บด้วยครับหน่อไม้ครับมันคือหน้าฝนครับ อ๋อนี่งามพี่น้อง นี่แหนบักใหญ่เลยพี่น้อง เอิ้งดูพี่น้อง นี่แหนหนึ่งครับ เบิดไปพี่น้อง โอ้นี่ขึ้นสูงแล้วครับ รอบังฟังหนุนครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับแหนงหนึ่งครับ ฝั่งนี้มีบ่พี่น้อง อ๋อนี่ก็ขึ้นยาวแล้วครับ เอาไปต้มนะพี่น้องเนาะ ต้มกินกับไอ้ แจ่วไหมครับ ฉีกอ่อนๆนะพี่น้องตรงนี้ออกไหม นี่ครับแดงหนึ่งครับ ก้อนนี้มีบ่พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับแดงหนึ่งครับ โอ้ยผมจะสูงหมดครับเอาไปได้ครับ สูงครับ ตอนนี้มันเก็บไปแล้วครับเก็บไปเมื่อกี้นะครับ อยู่สูงกว่ามีครับ อ๋อเก็บบ่ทันเบิดครับยังเหลืออยู่ตัวนี้ครับนี่ครับ โอ้ยยังสูงพี่น้อง ครับ แยงหน่อยมันพี่น้อง มันอ่อนครับ มึงพี่น้องอยู่สูงครับงามครับมีแต่งามๆเลยพี่น้อง อยู่ในนะครับ เดี๋ยวพายางเลาะเบิ่งเข้าไปข้างในครับเพื่อนมีครับ เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่ง ผลงานครับ พ่อแกงมาพี่น้องเบิ่งดูครับ โอ้พี่น้องเบิ่งนะครับนอด อ่อนๆงามๆเลยครับ หลายเติบอยู่พี่น้อง ครับ เป็นแต่แกงแซ่บนะพี่น้องเนาะอ่อนๆนี่ครับเนาะ สองกอพี่น้องนี่ครับกอข้างไอ้เถียงนานี่พี่น้องนี่ครับ นี่ครับ กอนี่ครับไอ้ กอนี่ครับ อันยุงสูงๆมันเอาบ่ได้ไหมครับพี่น้องแตกกันไปไหมครับ หลายอยู่ครับ ยุงสูงครับคุณครับ ยาวแล้วก็มีครับ อยู่สูงหมดครับ ดินมันนั่นอยู่ข้างกันร่องน้ำอยู่พี่น้องมันเลยดินมันซุ่มไหมครับครับ มันก็เลยแตกไอ้ แตกแหนงครับ ข้าง หากินง่ายๆเลยพี่น้องอยู่ข้างเถียงนานี่แหละครับ นี่พี่น้อง ครับผมคลิปนี้ลาพี่น้องไป ส่ำนี้แล้วครับ พอดีสิเข้าบ้านแล้วพี่น้องหิวข้าวแล้วครับไปแกงหน่อไม้แล้วครับ ครับผมสวัสดีครับ